วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูร้านนะครับ เขาขายอะไรบ้างนะครับ เราไปดูเมนูก่อนนะครับ ทุกคน อันนี้เลยนะครับทุกคนนะครับ ชื่อร้านเลยครับโตเกียวเซ็งนะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นแค่ ห้า บาท สิบ บาทถึง สี่สิบ บาทนะครับ ทุกคนนะครับ ราคาก็ถูกมากนะครับทุกคนนะครับ อันนี้ครับเมนูครับก็จะมีครับ โอ้โหครับมีพิซซ่าด้วยนะครับ ทุกคน
Oh my god.
โอ้โห อือหือ อันนี้นะครับใครจะมาก็สั่งหน้าร้านกันได้นะครับ ทุกคนนะครับไงครับทุกคน
อันนอนข้างล่างนอนแม่
ครับ
เดี๋ยวไปส่งงานตั้งไว้เลย
อะไรอ่ะไม้นู้นมันมันอยู่
อ๋อ เรื่องว่าอีเสือตัวนูทำทำยำตัวอีที่มันวายา ตัวมันของว่าใดนี่เหลือได้เลยวะ แต่ว่าได้มาก็ก็ได้บ่อยแล้วไม่ได้ ไม่มีว่าได้วะ
โอ้ยว่าน่ากินมาก
เดี๋ยวเราตั้งไปตั้งแต่
นูเทลล่า
นูเทลล่า
โอ้
ถึงว่าได้หยิบมาเดียวเดียวมาไม่ได้ต้องมาแล้วเลยแต่เล็กต้องไม่ติด นี่ก็เรียกว่าลบล้างเอาเอาไม้เอาไม้ ว่าอีเอาถ้วยด้วยถ้วยเล็ก
นูเทลล่านะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ อ๋อนูเทลล่าใช่ ไหมคะล่องเลยไหมคะล่องเลย นูเทลล่าแล้วก็อีกคนนั้นเนยนมแล้วก็อีกคนนั้นเนยนูเทลล่าต่อ อีกอีกก้าคิวเลยนะเนี่ยเนี่ยหยอดได้เลย แล้วก็มีนะทุกวันเขาอยู่โซนฝั่งรัตภูมิแล้วก็พุทธพุทธพุทธขัดซาวันโยชะลุ
เดี๋ยวชลุมชลุมชลุม โอ้ยว่า โอ้ลาวา เอาแหละ
เอาไว้ให้พ่อค้าชิมนะ อ้าว
อ๋อเอาละครับกะก็ให้ขนมให้ชิมนะครับทุกคนนะครับ ต้องขอบคุณกะด้วยนะครับก็ให้อัลลอฮ์เพิ่มริสกีกะด้วยนะครับ โอเคได้เลย จัดเลย
ร้อยบางร้อย
อ๋อ นานแล้วไม่กินนี่ ที่ตลาดคุยโองนะครับทุกคน มากันได้นะครับทุกคนโอ้แม่ค้านะครับทุกคน แม่ค้ามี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 เพจแล้วใช่ไหม
มีเพจค่ะโตเกียวซิ่งค่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวไปแชร์ให้
คือ signature ของร้านเลย
อืม ในตลาดขายในตลาดทุกคน
เติมไปนะได้ไหมมันมีเว็บไซต์เอส
เอาเลย เออโอเค
โตเกียวซิ่งเจอกันได้ ตลาดนัดห้วยโอนจันทร์ศุกร์
ครับ
ห้วยโอนนะคะแล้วก็พุธ พุธกับเสาร์วันนัดเช้าฉลุงค่ะ แล้วก็นัดพฤหัส พฤหัสบดีแล้วก็อาทิตย์ อยู่นัดน้องอ้อนน้องออนน้องออน
อ๋อน้องอ้อม
อ่าโอเคค่ะมาชิมกันได้นะคะ
โอเคครับ ครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคสวัสดีครับนะครับ
เอานะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไป
อ่านี่เลยครับ